แมนยูปิดดีลอังเดรโอนาน่า 55 ล้านยูโรอตาลันตาตั้งค่าตัวลาสมุสฮอยลุน 85 ล้านปอนด์จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโยกำลังจะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วลิเวอร์พูลจะเอาทางลาเวียมาเล่นแทน เรื่องเหล่านี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวครับของดีลอังเดรโอนาน่ากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยโรมาโน่ก็บอกว่าดีลนี้ใกล้ใกล้มากๆแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองสโมสรมีการเจรจากันในเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็การเจรจาเป็นไปในทิศทางเป็นบวกที่เป็นอย่างมาก แล้วก็มีรายงานข่าวว่าแมนยูครับได้ยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายไปให้กับทางอินเตอร์มิลานแล้วด้วยแหละครับ โดยข้อเสนอรอบสุดท้ายของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับที่ยื่นไปให้กับอินเตอร์มิลานเมื่อคืนนี้ครับอยู่ที่ 50 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 5 ล้านยูโรด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าจะปิดดีลนี้ด้วยราคา 55 ล้านยูโรด้วยกันครับ ซึ่งดูจากทิศทางแล้วนะครับก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาครับรอเพียงแค่การ here we go นะครับจากโรมาโนรวมไปถึงการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้นเองครับสำหรับทางดีลของอังเดรโอนาน่าครับส่วนอตาลันตานะครับล่าสุดก็ปฏิเสธข้อเสนอของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับที่เสนอเงินและก็บวกกับนักเตะเพื่อแลกกับตัวของทางลาสมุสฮอยลุนนะครับโดย The Athletic UK ก็มีการรายงานข่าวว่าอตาลันตาต้องการเงินเน้นๆอย่างเดียวนะครับโดยตั้งค่าตัวของลาสมุสฮอยลุนไว้ที่ 85.5 ล้านปอนด์ ก็สำหรับทางดีลของลาสมุสฮอยลุนนะครับถ้าราคาเป็นแบบนี้จริงๆครับถือว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังห่างไกลจากความเป็นจริงครับที่จะปิดดีลของลาสมุสฮอยลุน ส่วนในรายของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับทุกสื่อก็รายงานตรงกันนะครับบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวนะครับรับข้อเสนอจากอัลอิติฟักมาพิจารณานี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนระหว่าง2สโมสรเจรจากันในเรื่องของค่าตัวเท่านั้นเองแหละครับ โดยทางโรมาโน่นะครับก็มีการรายงานข่าวว่ามีการพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวแล้วนะครับสำหรับทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและก็ทางเจเก้นคล็อปในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับและก็มีความยินดีครับไฟเขียวจะปล่อยนักเตะคนนี้ไปร่วมงานกับสตีเวนเจอราร์ดที่ซาอุดิอาระเบียครับ โดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ครับโรมาโน่ก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์ด้วยกันครับแล้วนักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันถ้าย้ายไปอยู่ลีกซาอุดิอาระเบียจริงๆกับอัลอิติฟักครับเขาจะได้รับค่าเหนื่อย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับโคตรรวยเลยครับ ส่วนเดวิดออนสตีนครับล่าสุดออกมารายงานข่าวครับบอกว่าอัลอิติฮัดนะครับสโมสรที่ได้ตัวทางคาริมเบนเซม่าและเอ็นโกโลกองเต้ไปร่วมทีมนะครับล่าสุดกำลังจะทุ่มเงินจำนวน 40 ล้านปอนด์ด้วยกันครับเพื่อขอซื้อตัวทางฟาบินโญ่ไปร่วมทีมครับ ซึ่งนอกจากทางฝั่งของเดวิดออนสตีนแล้วนะครับฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการรายงานเหมือนกันครับเรื่องของฟาบินโญ่แล้วก็อัลอิติฮัดนะครับบอกว่าเรื่องของการเจรจาเกิดขึ้นจริงครับแต่ว่าทางอัลอิติฮัดยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับลิเวอร์พูลครับ นอกจากนี้ครับโรมาโน่ยังมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับไปให้กับทางอัลอิติฟักนะครับและกำลังจะเสียฟาบินโญ่ไปให้กับทางอัลอิติฮัดนะครับแน่นอนครับตัวแทนของทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นโรเมอูลาเวียนะครับนักเตะจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวจริงแต่ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับที่กำลังจะย้ายไปอยู่ลีกซาอุดิอาระเบียครับริยาดมาเรสครับปีกตัวเก่งของแมนซิตี้ครับล่าสุดครับเดลิติก UK ครับก็มีการรายงานข่าวครับว่าอัลอาลีนะครับเตรียมทุ่มเงิน30ล้านปอนด์ไปให้กับแมนซิตี้เพื่อกระชากตัวมาเรสไปร่วมทีมครับ และถ้าริยาดมาเรสย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีจริงๆครับเขาจะได้รับเงินอยู่ที่ปีละ25ล้านปอนด์ด้วยกัน และทางทอล์กสปอร์ตครับก็บอกว่าตอนนี้ครับริยาดมาเรสก็ตอบรับข้อเสนอของอัลอาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสโมสรอย่างเอซีมิลานนะครับล่าสุดก็เปิดตัวทางกัปตันอเมริกาครับคริสเตียนพูลิซิชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้ค่าตัวอยู่ที่22ล้านยูโรครับแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญากันไปถึงปี 2027 บวกออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปียินดีด้วยสำหรับเอซีมิลานครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับได้ตัวแอชลีย์ยังมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็การเซ็นสัญญาครั้งนี้เซ็นกันทั้งหมด1ปีด้วยกันครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือดีลใหญ่ๆครับที่เกิดขึ้นในรอบคืนที่ผ่านมาแล้วครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลซื้อขายเมื่อรอบคืนที่ผ่านมานะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับแล้วก็ดูคลิปจบแล้วครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ